ซื้อสดไม่มีแวตดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้น สี่ ปีแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนเริ่มต้นนะครับ วันละ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเอง สวัสดีครับ ผมบอสนะครับ จาก PB Used Car by รถบ้านเกรด A นะครับ วันนี้มาเจอผมตัวรถผมราคาโดนราคาดีจับต้องได้แล้วครับ วันนี้ครับเป็นคิวของตัว Ford Wildtrak นะครับ สามจุดสอง นะครับ โฟร์ wheel ตัวท็อปสุดนะครับ ออโต้นะครับ ซึ่งหายากตลาดอยู่แล้ว มาอยู่ที่นี่แล้ว และคันนี้บอกเลยรถบ้านนะครับ สวยกิ๊บไม่มีแวตด้วย อย่ารู้ไหมสวยยังไงดีไง มาครับเพื่อนๆ คันนี้ครับปี สิบสี่ สีตัวนี้บอกได้เลยสีเนี่ยท็อปฮิตหายากของในตลาด ไฟตัดหมอกมาพร้อมกระจังหน้าดุดันสไตล์อเมริกา นี่สีเสือผิวพรรณน้องขอบอกเลยว่าดีมาก ตะคงตะเข็บต่างๆเนี่ยอยู่แนบชิดหมดเลยเพราะไม่มีชนไม่หนักไม่มีอะไรเลยครับผมแม็กสิบแปดบันไดข้างพร้อมราวจับหลังคาก็มีกระจกนะครับไฟเลี้ยวและนี่ครับกุญแจรีโมทอย่างนี้สองตัวเลย และด้านนี้ครับด้วยความที่มันเป็นรถฟอร์ดแน่นอนครับขึ้นเหนือล่องใต้เนี่ยโหสบายภายในโคตรกว้างเลย ตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าถ้าในกระบะฟอร์ดนะครับผมหรือกระบะกระบะโฟร์วิวดีกว่าฟอร์ดนี่เป็นต้นๆของเมืองไทยเลยนะแล้วนี่ครับผมให้ดูนิดนึงดีกว่า liner เขานะครับแทบไม่ได้ใช้งานอะไรเลยครับ สวยกิ๊บมาดูความสวยก่อนดีกว่านี่ครับตะเข็บข้างๆนะครับไม่เคยชนไม่เคยเลยเลยครับเดิมหมดเลยมีเก็บสีมาบ้างครับจากการใช้งานซึ่งดีแล้วครับเขาเก็บมาให้ดีแล้วและที่นี่เออผมลืมบอกไปนี่ครับ บุกป่าฝ่าดงมีที่ชาร์จแบตตรงด้านนี้ด้วยดีโคตรเลยอะซึ่งราคาผมบอกกันดีกว่าผมทำโปรโมชั่นราคาคันนี้นะครับแค่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ดูอยู่ใช่ไหมรถมือหนึ่งที่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์บริการไฟแนนซ์อยู่ในที่ไหนประเทศไทยก็ซื้อได้เพราะบริการไฟแนนซ์ทั่วประเทศรับประกันเกียร์สองปีเต็มๆบริการฉุกเฉินฟรีหนึ่งปีเต็มๆรถฉุกเฉินคืออะไรครับอย่างเช่นรถไม่หักเข้ามายกให้แบตหมดเข้ามาจำให้น้ำมันหมดเข้ามาเติมให้อันนี้ผมพูดถึงทั่วประเทศซึ่งที่ พี บี มีให้ด้วยซื้อสดไม่มีแวตดอกเบี้ยคันนี้เริ่มต้นสี่ปีแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ และผ่อนเริ่มต้นนะครับวันละ สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองถูกมาก ไปต่อกันเลย มาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่า ผมว่าเนี่ยครับหลังดีไหมครับเดี๋ยวผมเปิดหน้าให้ดูเลยว่าเป็นยังไงบ้าง รับรองเลยใครเห็นอันนี้ต้องชอบ สวยสวยสวย นี่ครับ เนี่ยน็อตฝากระโปรงต่างๆเนี่ยยังไม่เคยเลยครับคือสภาพเหมือนป้ายแดงเป๊ะเลยและเครื่องเป็น Common Rail Duratorq ที ดี ซี ไอ อัตราเร่งดีไปน้ำมันโอ้โหครบ สตาร์ทดูดีกว่า โอ้ยเฉียบ นิ่งมากอ่ะ ปะ นี่ครับ พอเราเปิดมานะครับ มีเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับแปดทิศทาง โอ้โหโคตรโคตรดีเลยอะ แล้วตัวนี้ออกห้างนะล้านต้นนะครับผมเหลือเท่านี้เองนะกำไรโคตรหายไปครึ่งนึงอะ แล้วนี่ครับ ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนัก แปดสิบ หัวไม่ติดนั่งสบายมากพวงมาลัย multi นะครับ มี cruise control วางสายรับสาย Airbag ABS พร้อมเลย บอกได้เลยว่าคันนี้ครบมากเลย และนี่ครับผมมีของตัวเกียร์ออโต้นะครับ พร้อมกับตำแหน่งนะครับ four wheel drive อยู่ด้านนี้นะครับผมอยู่ด้านนี้เลย เบาะหนังนั่งสบายมากครับ มีกล่องใส่แว่นตา ตัวกล้องก็ให้ไปด้วย ซึ่งแน่นอนคันนี้นะครับผมบอกก่อนเลยว่า บอกเลยว่านั่งหน้าคันนี้ผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ดหนัก แปดสิบ หัวไม่ติดนั่งสบายมาก บอกได้เลย โคตรดี เพราะคันนี้นะครับ มันเหมือนกับรถเก๋งแต่เรามีตัวเนี้ยเอาไว้เก็บของด้วย และ roll bar ตัวนี้เนี่ย เอกสิทธิ์เฉพาะของตัว สามจุดสอง ตัวท็อปเขาเลยนะ เอ๊บ โหกว้างอ่ะ คือขนคนก็ได้ขนของก็ได้ครับ สบายคันนี้จบคันเดียวเลย สบายเลยคันนี้บอกได้เลย ซึ่งคันนี้นะครับ four wheel นะครับ Ford มีคันนี้โชว์รูมออโต้นะครับผม และซื้อสดไม่มี แวต ประกันไฟแนนซ์ทั่วประเทศ และมันก็เป็นเกียร์ สอง ปี ผมว่าคุ้มสุดแล้วในตลาดนี้นะชอบคลิปนี้นะกดกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ติงกระดิ่งครับ เพื่อที่ต่อไปรถผลจอมือสองประมาณสามเลยซอยรามคำแหงร้อยห้าสิบเก้ามานิดเดียว เจนช่วงเขียว พี บี รถบ้านกันเอเปิดทุกวันนะเก้าโมงหกโมงครึ่งนะครับไงคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ